See what comes my way, and I'm always lost.
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็พบกับช่องแมวยิ้ม channel เหมือนเคยครับ พอดีผมนอนอยู่แล้วก็หันมาเห็นพอดีเลยครับผมเพื่อนๆนี่หันมาเห็น เห็นต้าตอนแรกนอนอยู่ตรงนี้แล้วก็ก็เดินต๊อกเต๊ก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 มาเรื่อยๆครับเพื่อนๆแล้วก็ปุ๊บมามุดที่พี่ติมเลยครับผมดู โอ้ น่ารักมากเลย นี่ติมก็แต่งตัวให้อยู่ครับติมแต่งตัวให้อยู่ครับผม น่ารักมากเลยนี่ ต้าไปได้รู้สึกยังไงครับฮะ ไหนหนูบอกพ่อที่รู้สึกไง โอ้พ่อฟินเลยดูตาริมๆเลยอ่ะฟินมากเลย ดูความฟินของเขา โอ้โห ฟินนี่สวยมาก สบายตัวเลยครับเพื่อนๆนี่เป็นคลิปน่ารักอีกแบบหนึ่งนะครับที่เห็นน้องรักกัน แล้วก็นอนสบายใจด้วยคุณลาต้า <laughs> จริงๆเมื่อกี้มีต่างๆอ่ะมันนอนข้างผมด้วย นอนทุกในต่างก็จะอ้อนเก่งแต่ถ้ามัน เหมือนติมกับต้านี่เขาจะนอนแยกกันเลยครับผมกับผมเนี่ยเขาจะไม่มาอ้อนเลยเวลานอนอ่ะแต่ต่างๆนี่ไม่ได้อ้อนทุกวินาทีในการนอน ทำไมนั่งอยู่บนคนต่างอยู่ก็อยู่ไม่ได้ครับผมดูพี่ติมเรา เออแต่งตัวให้น้องครับหลับตาปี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 ครับเพื่อนๆ <laughs> นี่นี่นี่พี่อ้วนอยู่นี่ครับดูพี่อ้วนครับผม นี่ เป็นไงครับพี่อ้วนเรานอนสบายใจเลยครับวันนี้ วันนี้ มีอาการแกล้งพี่อ้วนหน่อยหนึ่งครับผม ยึงยักกับติมติมยึงยักยึงยักปุ๊บผมก็เอาขวดน้ำอ่ะไปฉีดติมวิ่งหนีเลยครับผมวันนี้ <laughs> วิ่งหนีแล้วนั่นมาก็ยังไม่เห็นแกล้งพี่อ้วนเลยครับวันนี้ <laughs> แล้วก็มานอนสบายใจเฉิบอยู่เนี่ย ดูท่านอนคุณลาต้าเรา โอ้สบายจริงๆครับพ่อชีวิตนี้ ต้าบอกสบายมาก <laughs> อะไรจะ สบายขนาดนี้ <laughs> ทิมตีหัวต้า ต้าบอกเฮ้ยทิมทิม
Wow. What the fuck?
ทิมทิมทิมหัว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 ทิมเอาแล้วเริ่มกันแล้วครับผมเริ่มแล้วเริ่มแล้ว <laughs> รักกันอยู่เมื่อกี้เนี่ยเอาแล้วเอาแล้วต้าถีบหน้าตัวเองทำไมลูกฮะ นะ โอ้ดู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 วางมวยแล้ววางมวยแล้ว <laughs> ติมถีบหัวก่อน ต้าไม่ยอมครับผม <laughs> ต้าบอกกูไปแล้ว <laughs> จะไปไหนล่ะต้าฮะนอนก่อนดีมาให้แต่งตัวอยู่นั่นแหละตีนถีบหัวนิดถึงทำเป็นโมโห อ่าซุกต่อครับซุกต่อดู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 ติมไม่ให้ซุกแล้วติมไม่ให้ซุกแล้ว <laughs> นี่เอายังไงตอบตอบตอบ ว่าไงครับ <laughs> โอ้ติมยังไม่ไหวเลยพ่อเนี่ยหนูแค่ซุกเนี่ยมันถีบหนูอีกแล้วไปดีกว่า <laughs> ไปแล้วครับไปแล้ว ไปคุณชายโอ้แต่งตัวอย่างนั้นนะเออตีบัวใช่เลยตีบอกค่ะ ขอบคุณเพื่อนนะครับติดตามรับชมช่องแมวยิ้ม channel นะครับผมอย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับอีกอย่างอย่าลืมดูค่าโฆษณาน้องๆด้วยนะครับผมวันนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับผม